Thai shot, Lee Thai T-shirt, and Lee Thai man. Huh. No, it's not. Why you got Right) <laughs> สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะเปนเพื่อนช่องโอไลฟ์บล็อกทุกคน t t i n n y y u u s o u u l s t t p p o o o k t t t h very <the time? S 1> dark now Good. คื d เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมฮิวใส่เสื้อขาวทำงานนะคะฮิวเหมือนโอเลยเป็นเวลาที่ใส่เสื้อสีขาวปุ๊บผีขยันจะเข้าสิงค่ะจะชอบทำนู่นทำนี่จนมันเปื่อนเลยต้องสละเลยตัวเนี้ลีไทยช็อตรีไท e T-shirt แ d r e ีไท e แม n Complaining now. Already. You, you buy this crap. The latest bit of crap is this. Story. No, it's not. Why you put it? Right. You show me where this goes. Then. You just don't know how it works. Just of of <laughs> a good, good video all about complaints. Kiwi You are. You don't know how to use. You just. Just complaining. You are. You're one man. I've got hot fat, fat in this pan. You want some? Bye, hey, look. Bye. The last piece of cake. Yep, no more berries. ด้านนี้ด้านนี้เปียกได้ทุกอย่างย้ายมาอยู่ด้านนี้หมดส่วนพื้นนะพื้นนี้เปียกนิดนึงเดินนี่ลื่นมากเลยต้องห้ามให้ฮิวมาฮิวต้องห้ามเดินมาหลังบ้านเด็ดขาดไม่งั้นฮิวนี่ลื่นล้มหัวแตกได้เนี่ยลื่นมากๆ นี่นะคะหน้าตาบนบรอดหลังจากที่ต้มมาทั้งหมด8ชั่วโมงแล้วนะคะนี่นะคะคนผู้ชายบ่นมากอกก็เลยจัดเลเยอร์ใหม่ให้หยิบง่ายกว่าเดิมนี่ค่ะก็หยิบหยิบเลยทำอันเล็กอันใหญ่หม้อหยิบเลยส่วนอันนี้มีแค่สองอันอันนี้ไม่ค่อยใช้ซอนกันบนมันมีกินพึ่งอก็เลยต้องจัดใหม่